สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงแมนยูบุกฟัดเลสเตอร์ชี้ชะตาโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยการนี้เป็นการคาดการณ์รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นของทางแมนยูนะฮะยอดทีมแดนผู้ดีในเกมที่จะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกนัดสุดท้ายที่มีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเดิมพันนั่นเอง ดูความเคลื่อนไหวของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะที่มีโปรแกรมบุกไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกนัดที่ สามสิบแปด หรือนัดสุดท้ายประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ในช่วงค่ำคืนวันอาทิตย์วันนี้นะฮะตามเวลาประเทศไทยนั่นเองครับจะเตะกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป โดยเป็นที่เข้าใจกันว่านะผมทีมเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด หกสิบสอง คะแนนจากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดโดยนัดล่าสุดบุกไปพ่ายไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ศูนย์ต่อสาม ขณะที่ทีมเยือนอยู่อันดับที่ สาม เก็บไปแล้วทั้งหมด หกสิบสาม คะแนนจากการลงสนามทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดเท่ากันและนัดล่าสุดเปิดรังได้แค่เสมอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง โดยการนี้คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางแมนยูกันดีกว่าในเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากนะฮะดาบิด เดเคอา อารอนบิสกา วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ แมนนอนมินเรียน เนมันยามาติส พอลป๊อกบา เบรสันกรินบูช มาคัสแรชฟอร์ด บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็อองโทนี่มาซิยันครับคิดว่านะผมคงจะไม่ใช้ต่างไปจากนี้อีกแล้วนะฮะในวันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะคาดการณ์อย่างที่ผมคาดการณ์ไว้ไหมหรือจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ส่องสี่เงื่อนไขพาแมนยูซิลตั๋วแชมเปี้ยนลีก โดยเงื่อนไขของแมนยูนะผมในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันเลย เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับต้องไม่แพ้เลสเตอร์ในเกมสุดท้ายถ้าทำได้สำเร็จได้ไปแชมเปี้ยนลีกทันทีแต่จิ้งจอกสยามได้พักมากกว่าแถมเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียต้องการชัยชนะเพียงสารเดียวเท่านั้นคิดแล้วก็เครียดยิ่งกว่าเห็นลิเวอร์พูลฉลองโทรฟี่แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างสนุกสนานรื่นเริงเสียซะอีกนะครับ ข้อที่สองถ้าแพ้เลสเตอร์มาก็หมายความว่าเชลซีก็ต้องแพ้วูฟแฮมป์ตันอีกด้วยข้อดีคงจะเป็นไปได้ยากนะฮะไอ้ที่ยากที่ไม่ใช่แมนยูชนะแพ้นะครับแต่ยากตรงที่เชลซีจะแพ้คาบ้านต่างหากคิดแล้วเสียดายเล็กน้อยเพราะถ้าชนะเวสต์แฮมมันจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกิ๊กนะฮะในกรณีที่แมนยูแพ้เลสเตอร์หากเชลซีทำได้แค่เสมอกับวูฟแฮมป์ตันหมายความว่าปีศาจแดงยังได้ไปแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน ต่อมาข้อที่สามก็จะเป็นการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกโดยรอบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองสามารถส่งตัวสำรองลงได้เต็มๆเพราะเกมแรกชนะมา ห้าต่อศูนย์ และจากนั้นลงเตะสนามกลางที่เยอรมันทั้งหมดในรอบแปดทีมสุดท้ายหนึ่งนัดรอบตัดเชือกหนึ่งนัดและก็รอบชิงหนึ่งนัดปัญหาคืออาจจะต้องเจอกับเซบีย่าหรือไม่ก็วูฟแฮมป์ตันในรอบตัดเชือกนะฮะรวมถึงอินเตอร์มิลานในนัดชิงยังไงก็ไม่ง่ายอย่างแน่นอนสรุปว่าขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆในเกมนี้ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายแล้วคือถ้าพลาดหมดอดไปก็ทำแบบแมนซิตี้ด้วยการส่งเรื่องร้องเรียนต่อศาลกีฬาโลกแม่งเลยนะฮะว่าแต่จะร้องเรียนเรื่องอะไรดีตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าแล้วก็รอดูเด็กผีแล้วกันนะครับผมช่วยกันคิดหน่อยก็แล้วกันนะฮะจะทำยังไงกันดีถ้าเกิดว่าข้อที่สี่นี้มาแบบนี้ และนี่นะผมก็เป็นการคาดเดานะฮะสี่เงื่อนไขที่จะพาแมนยูไปซิลตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้านั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะศึกตัดสินในวันนี้นะครับผมว่าจะอยู่หรือจะไปกันต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีส่อสูญเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์หากจะวืดตั๋วแชมเปี้ยนลีกอีกปี โดยการนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญความเสี่ยงที่อาจจะสูญเสียเงินกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะฮะหากนักลูกอมโอเล่ กุนนาร์ โซลชานั้นไม่สามารถพาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าได้นั่นเอง โดยการนี้แมนยูนะผมเจอความกดดันอย่างหนักหลังจากพลาดชัยชนะในเกมล่าสุดที่เสมอกับทางเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพราะเกมสุดท้ายต้องบุกไปเยือน King Power Stadium ของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเช่นกัน โดยการนี้สื่อจอมแฉสื่อผู้ดีอังกฤษนะครับผมรายงานมาว่าหากโซชาพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ที่บ้านเลสเตอร์และเชลซีเก็บแต้มได้จากการเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ในวันอาทิตย์นี้จะทำให้สโมสรสูญเสียเงินไปกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กับการต้องหล่นไปอยู่ในถ้วยเล็กของยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านั่นเอง สำหรับถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถูกคาดการณ์กันว่าจะนำมาซึ่งรายได้มหาศาลกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์นะฮะเมื่อเทียบกับทางยูโรปาลีกที่จะได้เพียงแค่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและแมนยูนั้นจะถูกตัดรายรับจากทาง Adidas ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ระบุการจ่ายค่าสปอนเซอร์ปลายปี เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เอาไว้หากผีแดงพลาดไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน ส่วนด้านงานนี้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดเฮดโค้ชเชลซีก็เผชิญความกดดันเช่นกันนะฮะหากพลาดตั๋วแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าก็อาจจะสูญเสียรายรับกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์โดยเป้าหมายของสิงห์กรามเชลซีนั้นขออีกหนึ่งแค่หนึ่งคะแนนเดียวเท่านั้นนะฮะในเกมเจอกับวูฟแฮมตันก็จะการันตีโควต้าแชมเปี้ยนลีกทันทีโดยไม่ต้องสนใจเกมที่ King Power แต่หากเกิดแพ้คาบ้านขึ้นมาก็ต้องลุ้นให้แมนยูคว้าสามคะแนนเท่านั้น เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าผลจะออกมายังไงนะผมจะออกจากหัวหรือจะออกก้อยกันแน่ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ รับความจริงกันหน่อยนะโซชาเผยตอนนี้แมนยูยังเทียบสองทีมคู่อาริยังไม่ได้เลย โดยกันนี้นารุอมโอเล่กุนนาร์โซชานะผมกุนซือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุเลยว่าตอนนี้ปีศาจแดงยังเทียบกับลิเวอร์พูล และก็แมนซิตี้ไม่ได้เลยพร้อมย้ำต่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมกับเลสเตอร์แต่ทีมของตนก็ไม่ควรตายใจอย่างเด็ดขาด โดยการนี้นะลูกอมโอเล่ กุนนาร์ โซลชานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยอมรับมาว่าทีมของตนยังห่างชั้นจากทางลิเวอร์พูลนะและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เยอะพอสมควรโดยแมนยูไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว สิบสาม นัดติดต่อกันนะฮะ โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันกับความปราชัย ต้องย้อนไปถึงเกมที่พ่ายเบิร์นลีย์ไป ศูนย์ต่อสอง เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ทำให้บางคนมองว่าซีซั่นหน้านั้นพวกเขาอาจจะมีลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับทางลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สูสีขึ้นอีกต่างหาก โดยโซลชาได้เผยมาว่าเรายังไม่อยู่ในจุดที่ต้องการไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามแต่เรายังเหลือเกมให้เล่นอีกหนึ่งนัดในการแสดงให้เห็นมาว่าเราเป็นทีมที่ดีขึ้นแล้วถ้าเราได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมกับเลสเตอร์แล้วล่ะก็ผมก็คิดว่าหลายๆคนนะฮะคงจะต้องบอกว่าเกมนี้เป็นการเดินทางที่ดีแต่ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่านี่ไม่ใช่ตอนจบในการเดินทางของพวกเราถ้าคุณไปถึงจุดที่ต้องการได้มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่อนคลายได้คุณต้องเดินหน้าอีกครั้งและไล่ล่าเป้าหมายกันอีกครั้งไปให้จนได้ เรารู้ดีว่าตอนนี้มีทีมที่อยู่เหนือเรานะดังนั้นเราก็ต้องยกระดับขึ้นให้ดีกว่าเดิมอีกเท่าตัวเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้โซชานะฮะก็ได้บอกว่าเขามองเห็นว่าทางแมนยูของเรานั้นยังไม่สามารถเทียบแมนซิตี้และก็ทางลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ซึ่งยังไงอย่างนั้นนะครับผมเราต้องเดินหน้าต่อไปไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามแต่เราต้องลุยแล้วก็ลุยแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผื่อจะแห้วซานโชยังไงแมนยูถกบาเยิร์นหวังยืมโกมันมาใช้งาน โดยงานนี้ดิแอตแลนติกได้บ่มสื่อกีฬาชื่อก้องระบุเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังคุยกับทางบาเยิร์นมิวนิกถึงการขอดึงคิงส์เล่โกมันมาใช้งานโดยอาจจะเป็นสัญญาในการยืมตัวและว่ากันว่าโกมันคนนี้สนใจที่จะมาเล่นกับทางปีศาจแดงอีกต่างหาก โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะถึงความเป็นไปได้จะคว้าตัวคิงส์เล่โกมันไปชาวฝรั่งเศสมาร่วมทัพโดยอาจจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวตามการรายงานของ The Atlantic สื่อกีฬาชั้นนำนั่นเอง โดยการนี้โอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนยูนะฮะตกเป็นข่าวมาโดยตลอดมาว่ากำหนดให้ตำแหน่งปีกเป็นหนึ่งในตำแหน่งหลักที่ต้องการเสริมทัพ หลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจดอนซานโชดาวเตะทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะก็เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับเรื่องนั้น อย่างไรก็ตามโอกาสที่ได้ซานโชมาร่วมทัพก็ถือว่ายากพอสมควรนะฮะเพราะเขาเป็นกำลังหลักของดัชดอร์ทมุนด์แถมเสือเหลืองนั้นยังต้องการเงินอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พัน ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของเขาอีกต่างหากทำให้ที่ผ่านมานะผมมีรายงานมาว่าแมนยูนั้นมองหาทางเลือกสำรองเอาไว้เหมือนกันอย่างเช่นอิสมาเอล บราซาดาวเตะของวัตฟอร์ดเป็นต้นนั่นเอง โดยทาง The Atlantic ได้เสริมเพิ่มเติมอีกว่าแมนยูนั้นตามดูฟอร์มของโกมันมาสักพักหนึ่งแล้วและมองว่าเขาจะเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบจากการที่เจ้าตัวขึ้นเกมได้อย่างรวดเร็วและว่ากันว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้สนใจจะย้ายมาเล่นกับทีมของกุนซือโอเล่ กุนนาร์ โซลชานะฮะเหมือนกัน ทั้งนี้มีการคาดการณ์ด้วยกันว่าในฤดูกาลหน้านั้นโกมันจะได้ลงเล่นกับทางบาเยิร์นมิวนิกน้อยลง หลังจากที่ทีมของกุนซือฮันซี่ฟลิกนะฮะคว้าตัวลีรอยซาเน่ปีกชาวเยอรมันมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเผื่อแห้วนะผมซานโชแมนยูก็จะเล็งคนนี้เอาไว้นะครับผมคนนี้ก็คือคิงสเล่โกมันนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะฮะ